มาดูกรณีเรือนำเที่ยวทะเลที่ตรังล่มแล้วก็ทำ สี่สิบ ชีวิตในเคว้งลอยคอกลางทะเลเลยนะคะ แล้วก็ที่น่าสลดใจก็คือคุณยายวัย หกสิบแปด ปี สู้ไม่ไหวค่ะจนเสียชีวิตนะคะสำลักน้ำเจ้าของเรือนำเที่ยวเพชรอันดาเรือลำเนี้ยก็ได้ออกมาขอโทษ
ครับ อืม
แล้วก็ยืนยันว่าคนขับมีประสบการณ์ แต่ว่าที่เกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นเพราะว่าคลื่นมันแรงพยุงเรือไว้ไม่อยู่ค่ะ
อืม
นายนฤบดีวุ่นคงอายุ สี่สิบสอง ปี เป็นเจ้าของเรือนำเที่ยวที่ชื่อว่าเพชรอันดา พร้อมกับนายนพดล ห้าหยังคนขับเรือหางยาวลำเกิดเหตุ เจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างภักดีตรัง เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติหาดเจ้าไหม และชาวบ้านรวมๆ สิบเอ็ด คนนะคะ ก็ช่วยกันกู้ซากเรือหางยาว ซึ่งเป็นเรือนำเที่ยวเพชรอันดาที่ประสบอุบัติเหตุพลิกคว่ำจากภาวะคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณร่องน้ำใกล้สะพานหาดช้าง หลาง หมู่ที่ สี่ ตำบลไม้ฟ้าไม้ฝาด อำเภอสิเกา จังหวัดตรัง เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อวันที่ สี่ พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ เวลาประมาณสัก สิบหกนาฬิกาสามสิบ นาที หลังจากที่เรือลำเนี้ยพานักท่องเที่ยวทั้ง สิบเอ็ด คนกลับจากการเที่ยวถ้ำมรกตเกาะแหวน และเกาะกระดานในช่วงวันหยุดยาว สาม วัน
อืม
อุบัติเหตุครั้งนี้เป็นเหตุให้นักท่องเที่ยวชายหญิง รวม สิบเอ็ด คน ซึ่งใน สิบเอ็ด คนเนี่ยเป็นเด็กถึง สี่ คน แล้วก็เป็นเครือญาติกันทั้งหมดเลย
อืม
พากันจมน้ำแล้วก็ถูกเรือคว่ำทับอยู่ใต้น้ำทำให้คุณยายอัชราตรีประเสริฐสกุล อายุ หกสิบแปด ปี ชาวอำเภอหาดใหญ่ สำลักน้ำเป็นเวลานานนะคะ แล้วก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลสิเกาจังหวัดตรัง สู้ไม่ไหวนะคะ
ครับ
ส่วนนักท่องเที่ยวอีก ห้า คนนะก็ต้องนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล สี่ คนเนี่ยไปรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสิเกา ส่วนอีกหนึ่งคนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลตรัง เนื่องจากว่าสำลักน้ำขณะนี้ทุกคนอาการพ้นขีดอันตรายแล้วค่ะ แพทย์ก็จะอนุญาตให้กลับบ้านได้ในวันนี้นะคะ สำหรับการกู้ซากเรือก็ต้องใช้เรือจำนวนสองลำ ลากให้เรือที่คว่ำอยู่หงายขึ้นจากน้ำก่อนจะสำรวจทรัพย์สินของนักท่องเที่ยวที่ติดอยู่ในเรือ จากนั้นจึงลากเรือเพชรอันดาเข้าฝั่ง เพื่อทำการสูบน้ำออกจากเรือ
อืม
และค้นหาทรัพย์สินที่หลงเหลืออยู่อีกครั้ง เพื่อนำคืนเจ้าของต่อไปด้านเจ้าของเรือลำเกิดเหตุนะคะ คือเจ้าของเรือเขาไม่ได้ขับเองนะ
ครับ
อ่าแต่ว่าเป็นเจ้าของเรือที่ให้บริการก็เปิดเผยทั้งน้ำตาเลยนะคะ
อืม
บอกว่าอยากจะขอโทษทุกคนสำหรับอุบัติเหตุในครั้งนี้ ตอนนี้เอ่อตอนที่เกิดเหตุเนี่ยมีลมพายุแรง เรือเสียการทรงตัวมากนะคะ ยืนยันว่าคนขับเรือของทางบริษัทเนี่ยเขามีประสบการณ์ขับเรือมาเป็นเวลา สิบ ปีแล้ว แต่ไม่สามารถพยุงเรือได้ เพราะว่ามีคลื่นแรงซัดท้ายเรือเรือก็เลยล่มลงช่วงนี้ยังเหลือวันหยุดอีก
อืม
ช่วงหนึ่งสัปดาห์นี้นะคะเสาร์ศุกร์เสาร์อาทิตย์
ครับ อืม
ถ้าหากว่าจะไปเที่ยวทะเลก็ตรวจสอบสภาพอากาศกันสักหน่อย เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยฝนทางภาคใต้ก็จะเริ่มลงแล้ว
ใช่ครับ อ่า ที่สำคัญขึ้นเรือลงน้ำต้องสวมเสื้อชูชีพไว้เป็นประจำด้วยนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ต้องรัดเข็มขัดให้แน่นนะ
อืม